สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซโค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซโค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ผมเลือกเอาเกมเวลา 3 ทุ่มครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเลสเตอร์เล่นมา 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 มีแต้มเดียวนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้อาร์เซนอลมา 2-3 บรรดาโรเจอร์เตรียมส่งชุดใหญ่ครับวิลเฟรดเอ็นดีดียูริติลิมันส์แนวรุกอย่างเจมส์แมดิสันฮาวิบานเจมี่วาร์ดี้พร้อมลงล่าตาข่าย เจอกับเซาท์แฮมป์ตันของราฟฮาเซนฮูเทลนะครับก็มี 1 แต้มจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลีด 2-2 นะครับปัญหาคือทีโอวอลคอตยังเจ็บตัวหลักๆจะเป็นเจมส์วอร์ดพลาวโอริโอโรเมอูแล้วก็อดัมอาร์มสตรองนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่เลสเตอร์ถล่ม 4-1 ในบ้านนะครับก่อนเกมเขายกให้เลสเตอร์เป็นต่อครับผมดูแล้วเนี่ยเลสเตอร์ยังดูจัดจ้านกว่าครับสถิติที่ผ่านมาเซาท์แฮมป์ตันบุกมาแพ้ที่ King Power 3 ฤดูกาลติดนะครับผมมองว่าคืนนี้ก็จะยังเป็นอย่างนั้นครับเลสเตอร์จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซโค้งทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซโค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่หนึ่งคู่เนี่ยเริ่มมาจากกาโชซิลาอิตาลีในเวลา 01:45 เราไปดูซัสซัวโลครับทีมอันดับ 20 นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางน้องใหม่อย่างเลเช่ทีมอันดับ 13 ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดย้อนมาถึงปี 2020 เป็นทางซัสซัวโลเอาชนะ 4-2 นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับซัสซัวโลชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเปิดฤดูกาลแพ้กับทางยูเวนตุส 3-0 นะครับส่วนทางเลเช่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดเปิดฤดูกาลพ่ายให้กับอินเตอร์คาบ้านเลยนะครับ2-1 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เข้าว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับซัสซัวโลวันนี้แนวรุกจะมีทางโดมินิโกเบราดีกับทางอันเดรียปีนามอนตินะครับส่วนทางเลเช่จะมีทางแอสซานซีเซ่นะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางเฟเดริโกดิฟรานเชสโกครับก็ต้องบอกว่าซัสซัวโลประเดิมฤดูกาลพังทั้งในลีกและบอลถ้วยเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านเป็นเกมแรกของฤดูกาลนี้น่าจะตั้งใจสุดๆแน่ๆต้องมาเจอเลเช่ที่น้องใหม่ประเดิมเกมแรกก็พังกับทางอินเตอร์มิลานคาบ้านนะครับคุณภาพเป็นรองทั้งทีมและตัวผู้เล่นผมมองว่าด้วยเทคนิคต่างๆแล้วภาพรวมแล้วซัสซัวโลเหนือกว่าเยอะครับแม้ว่าอันดับจะต่ำกว่าผมมองว่าซัสซัวโลจะเปิดบ้านต้อนเอาชนะเลเช่ได้2-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้การ support กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราปั่นไซโค้งนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับผมก็จะเจอเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนั่นเองวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกเลยคู่เตะกันเร็วเลย 6:30 ค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้อันดับ4ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบ14วูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะครับสเปอร์ชนะ1เสมอ1จาก2นัดที่เปิดฤดูกาลมาฟอร์มใช้ได้ส่วนวูฟนี่ยังไม่ชนะนะเสมอ1แพ้1นะครับ Head to Head วูฟก็เป็นรอง5นัดล่าสุดที่เจอสเปอร์วูฟชนะได้1เสมอ1และแพ้สเปอร์ไปถึง3เกมนะตัวผู้เล่นนะครับสเปอร์วันนี้อเล็กไดเออร์เปียร์เมอร์ฮอยเบียกข้างบนเป็นซนฮึงมินกับแฮร์รี่เคนส่วนวูฟมีแม็กซ์คิวแมนรูเบนเนเวสแล้วก็กอนซาโลเกเดสนั่นเองนะ คู่นี้สเปอร์เล่นในบ้านบังคับชนะ 1 ประตูเพื่อเสมอตัว ต้องยิงมากกว่านั้นสกอร์ต้องห่าง 2 ลูกขึ้นไปแฟนๆถึงจะเฮได้ซึ่งที่เราดูแล้วโอกาสที่สเปอร์เก็บ 3 แต้มวันนี้ในบ้านมีสูงเลยวูฟเกมเยือนไม่ค่อยดีอยู่ที่ว่าสเปอร์จะยิงทะลุหรือเปล่าซึ่งดูแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากแฟนๆปั่นไซโค้งมองไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามมาได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยปั่นไซโค้งพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ